กลับมาชมผมปลูกพริกกันนะครับ วันนี้มาชมขั้นตอนแรกกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็ มา ที่กองปุ๋ยหมักนะครับ เอาปุ๋ยหมักเพื่อที่จะไป รองก้นหลุมนะครับ การปลูกพริก ปุ๋ยหมักที่ผมใช้ หมัก ก็เป็นหาได้ตาม ท้องถิ่นนะครับ แถวบ้าน ก็เป็นขี้ไก่แกลบนะครับแล้วก็ ขี้แพะนะครับ ผม นำมาหมักด้วยจุรินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ก็มาหมักกับจุรินทรีย์สังเคราะห์แสง นี่ก็หมักได้ ประมาณ เดือนนึงแล้วนะครับกลับกอง15 วันกลับกองหนึ่งครั้งแล้วก็ราดรด จุรินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ จะเห็นได้ว่าเป็น ไอ เป็น ฝ้าขาวเลยนะครับ ตอนมันร้อนเกิดความร้อนโดยจุลินทรีย์นะครับนี่ของจะเย็นลงแล้วแล้วก็ มีร่องรอยคล้ายๆว่าเป็น เหมือนรากข้าวนะครับ นี่ก็จะเป็นอาหารของพืชอีกต่อไปนะครับ พอได้มาแล้วก็ นำมา ใส่ก้นหลุมนะครับ หลุมละกำมือนะครับหนึ่งกำมือ ใช้แค่หนึ่งกำมือก่อนนะครับ แล้วก็แจกไปให้ครบทุกหลุมนะครับ เราก็แจกแบบนี้ไปเรื่อยๆให้ครบทุกหลุมเลยครับ หลุมละหนึ่งกำมือพอนะครับ ไม่ต้องจ่ายเยอะแล้ว คอยไปเติมทีหลังได้นะครับ เอานะครับหลังจากจ่ายปุ๋ยหมักรองก้นหลุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะมาจ่ายสีทอง ฉีดผลลงดินนะครับ พร้อมด้วยยาฆ่าเชื้อราในดินนะครับป้องกันโรคเชื้อราต่างๆ ที่อยู่ในดินนะครับ สีทองผมก็จะใช้100 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ เวลารดลงดิน คุณสมบัติของสีทองนี้มีประโยชน์มากมายนะครับ สร้างจุลินทรีย์ในดินสามารถทำให้ดินร่วนซุยนะครับปรับปรุงสภาพดิน ให้เป็น ที่เหมาะสม สำหรับพืชนะครับและก็เป็นปุ๋ยทางดินด้วยนะครับผม เอานะครับ ก่อนอื่นผมก็จะปรับนะครับ ปรับให้บัว ให้ เป็นแบบบัวรดน้ำนะครับ ปรับหัวฉีดให้เป็นแบบบัวรดน้ำไม่ให้เป็นละอองฝอยมากนะครับ ปรับให้เป็น เหมือนกับบัวรดน้ำนะครับ อันนี้เราไม่ได้คลุมผ้ายางนะครับ ไม่ได้ปูผ้ายางคลุมดินนะครับ เราก็จ่ายแบบนี้ราดรดพรไปเรื่อยนะครับ ถ้าจ่าย แป๊บน้ำพุงเราก็สามารถปล่อยไปทางน้ำได้นะครับ อันนี้ก็ฉีดจะประมาณนี้นะครับ ฉีดให้ถูกเลยนะครับและให้ ชุ่มนิดนึงนะครับ ฆ่าเชื้อราในดินแล้วก็ปรับปรุงสภาพดินแล้วก็ สร้างจุรินทรีย์ในดิน ก็เดินทางมาถึงขั้นตอนปลูกกันแล้วนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องแจก จ่ายต้นกล้าเป็นที่เรียบร้อยก่อนนะครับ เพื่อสะดวกในการปลูก ครับขั้นตอนนี้ก็เรา แจกจ่ายต้นกล้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ค่อยกลับมาปลูกนะครับ เพราะว่าตอนปลูกเราก็ต้อง คลุกเคล้าดินให้เข้ากับ ปุ๋ยหมักนะครับ ถ้าว่าเรา ดึงต้นกล้าไปด้วยแล้วก็ ปลูกไปด้วยนะครับ มันจะทำให้ ยุ่งยากนะครับ ผมเลยก็ ต้องแจกจ่ายต้นกล้าให้เป็นที่เรียบร้อยก่อนนะครับ พอแจกจ่ายต้นกล้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ต้องมาคลุกเคล้าดินให้เข้ากับปุ๋ยหมักนะครับ ที่ว่าได้รองก้นหลุมไว้ ครับผมแล้วก็ตบหลุมให้พอแน่นๆนะครับ เราจะเจาะ หลุมประมาณ 1 นิ้วชี้นะครับ เพราะว่ามันจะพอดีกับ ดินที่โคนต้นกล้านะครับ พอปิดแล้วจะพอดีนะครับ ไม่ลึกและไม่ตื้นจนเกินไปนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม และก็ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับช่องหากินตามดวง ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาให้กำลังใจด้วยนะครับผมสวัสดีครับ